คนพนะว่าคนนะครับซองนี้นะครับจะเป็นการ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ มาตามนัดเลยนะครับผมสำหรับซอง50,000ปู่สถานธรรมก๊อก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  นะครับผมตามนัดเด้อสำหรับซอง50,000ปู่สถานธรรมนะครับในเมื่อวันที่16 สิงหาคม 2567 นะครับผม ปู่จะให้เปิดวันไหนนะครับ แต่ปู่บอกว่าปู่ปิดวาจานะครับผมปู่ปิดวาจา ไม่พูดไม่จาเลยนะครับผม ปู่จะให้เฉพาะแนวทางเท่านั้นนะครับ นี่นะครับปู่ปิดวาจา ปิดวาจา ปิดวาจา สีเอาแต่ตัวเลขแนวทางให้เด้อทุกคนทุกท่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ กดไลค์กดแชร์ไว้รอเลยนะครับ จะเปิดวันไหน เดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ รออีกสักครู่หนึ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามเลยนะครับผม ช่างกำลังปูกระเบื้อง กระเบื้องพันพอด้วยนี่ ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวขออ่านดูก่อน ขออ่านดูก่อนนะครับผม เอาไป นี่นะครับ สี่มับมับนู่นไปไปไปเจ้า เรียกเป็นปู่เรียกบ่าวอีสานไปแล้วนะครับ ปู่เรียกบ่าวอีสานไป วันนี้ปู่ปิดวาจาแล้วโยมต้องจุดธูปเสี่ยงทายเอาเองนะ พร้อมธูปทั้งสามดอก บอกเอาให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อาเยอาเย วากาสะเจ็ดจบนะครับผม ปู่จะให้บ่าวอีสานนะครับผมเป็นคนขอ
ปู่ทำอะไรบ้างนะครับเนี่ย ปู่ปิดวาจา FC นะครับ
กล่าวนโม แล้วก็ไม่ตามนะครับ นี่บ่ธูป ฮะ ธูปเลือกมาแล้วมั้ย
ติดทาง
กล่าวตามนั้นเด้อ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อนะครับสำหรับซอง50,000นะครับผม บ่าวอีสาน ทำพิธีนะครับผม แล้วก็จะจุดธูปให้ เดี๋ยวลุ้นเลขธูปว่าจะออกมาเป็นตัวไหนกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยเยอุกาสะเยเยอุกาสะเยเยอุกาสะ เยเยอุกาสะเยเยอุกาสะ เยเยอุกาสะเยเยอุกาสะ
เงียบวังเวงแท้เนาะ อ่านเอา ปลอมเยอะไม่เอาให้เอาซองละ793เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่านออเดอร์ FC ครับ เจริญพร ปิดวาจาถึงวันเกิดวันที่ 18 สิงหาคม ขอคุณโยม แม่ที่มาถวายสังฆทานช่วงนี้ญาติโยม จากทางใกล้ทางไกลกลับหมดแล้วยังคงเหลือแต่แม่ครู ที่ปั้นพระ 2-3 คนเท่านั้น นะครับผม ปู่ปิดวาจาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับในช่วงเข้าพรรษา จนกว่าจะถึงวันเกิดวันที่ 18 นะครับ
18
เด็กถูกมาเลยเด้อตัวแรก
2
2 ตัวแรก 2 ตัวที่ 2 น่าจะเป็น
น่าจะเป็น 6
6 เนาะ ตัวที่ 2 น่าจะเป็น 6 เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 กันเด้อสำหรับเลขธูป นะครับปู่ให้จุดขอเอานะครับผม ครบแล้วนะครับผมสำหรับเลขธูปปู่สถานธรรมให้จุดขอนะครับ ตัวแรก 2 ตัวที่ 2 6 ตัวที่ 3 3 นะครับ 2 6 3 เลย FC ทุกคนทุกท่าน จดไว้แคปไว้เลยนะครับธูปที่แตกผ้ากลางแล้วดินะ ธูปที่แตกแล้วธูปที่แตกแล้ว 263 นะครับเลขธูป ได้ 263 แคปไปน้องชัดเจนไหม263 นะครับเลขธูปได้ 263
สิแตกสามตัวตัวนี้ ทูบสิแตกสามตัว
ธูปแตก ธูปแตกผ้ากลางเลยนะ
ภาคแรกสามตัวเลย
เลข6แดงจึงครึ่ง263อ้าวเดี๋ยวมาดูอีกอันนี้อันนึงนะครับพี่น้องดูอีกอันนึง เดี๋ยวพาดูดูตรงนี้นะครับให้ ดูให้ธู
ถูก
ปนะครับผมปู่ให้ธูปมาจุด
6 ด้วยนี่เป็น6 ด้วยนี่
3 ดอกนะครับ ทุกคนเห็นเป็นตัวอะไรครับ งอไปทางนี้ งอไปทางนี้ งอไปทางนี้ตัวนี้เป็นยังไง เอาพี่น้องเบิ้งเอาเด้อนี่เลขธูปอ่ะ เป็นเลขอย่างน้อยเนาะ
263เลขทูป
เลขถูกโง่263เหมือนกัน
ไม่รู้ละงอเป็นงั้นนะ
ตัวไหนเนาะปูจังไดสิเข้าใจนะ
ทูบหัวจังสันมา
อันนี้เป็นเลข6นี่ อันนี้เป็นเลข6นี่ตัวนี้เป็นเลข6
เดี๋ยวกัน
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สิเป็นตัวใด สิเป็นตัวใด สิเป็นตัวใดจะว่า
6
หกบ่
8
เอา
<laughs> เกี่ยวกันอยู่
โห
เดี๋ยว
มันขอดกันอยู่นะอันนี้ ธูปคือบ่หักคืองอ
ถูกบ่หักบ่ขี่ถูกบ่ออก
งอม้วนกันอยู่เนาะ
แต่ว่าใหม่อยู่
ให้ลงไปเรื่อยๆแต่ธูปบ่หักเนาะ
6
แต่ว่าตัวนี้นะเป็นเลขหกอยู่เนาะ
เกี่ยวกัน
หมุนอุ้ยปุ้ย เพิ่งเอาตัวพี่น้องพี่ขอพิจารณาเอาเอง เลขธูป หมุนมานี่เปียงหมุนแล้วแหกหักบ่นี่
จะไปหมุน
นี่
นี่เบิ่งเลขธูปปู่บอกมาเบิ่งเลขธูปว่างั้น
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้หัก
หกแล้วเลขหกหักไปแล้ว
บอกว่าอย่าหมุน
หกหก จึ๊บ ตัวนี้แน่นอนกว่า
6 7
มันกอดกันไหม พี่น้องพี่ขอพิจารณาเด้อสำหรับเลขธูป ปู่ให้จุดขอเอาเองนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับเฮงๆปังๆครับผม